สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า ตราบใดที่เรายังคงรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้นะคะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะชวนมาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าแล้วพลังงานดีๆที่เราเก็บรักษาเอาไว้ทุกๆวันเนี่ยใกล้จะนำพาความสำเร็จมาให้เราแล้วหรือยังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกไพ่เลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานณวันนี้ของคุณกันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Four of Pentacles อืม Five of Wands ว้าว The Sun ขึ้นมา เป็นพลังงานที่ดีนะ ทุกใบเลยนะคะ และก็ Queen of Cups ณตอนนี้นะคะเรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะ เป็นคนที่รักษาพลังงานได้ดีนะคะ แล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าเอ่อมันเป็นพลังงานที่ไม่ดีหรือว่าอารมณ์ที่ไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเราปล่อยวางได้ดีขึ้นนะคะ เราคงเก็บรักษาสิ่งดีๆไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง The Sun ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นความสำเร็จทางด้านการเงินความสุขทางใจเข้ามานะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใจเรามีความสุขพลังงานดีๆก็จะเข้ามานะเรียกอะไรเข้ามาคะ ก็เรียกเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ การงานก็เข้ามาด้วย แม้ว่าการงานเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่ายังยังอยู่ในสภาวะการงานที่ต้องช่วยเหลือตัวเอง ดูแลตัวเอง พึ่งตัวเองนะคะ แต่ว่าการพึ่งตัวเองน่ะทำให้คุณภูมิใจนะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะหาคนที่พึ่งพาอาศัยไม่ได้เลย หรือว่าหาคนที่แบบจะไว้ใจได้ยากนะ แต่ว่าอย่างน้อยๆ คุณไว้ใจตัวเอง แล้วคุณก็มีความสามารถที่คุณจะพึ่งพาตัวเองได้ นั่นคือความภูมิใจของคุณนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณถือว่าดีมากๆนะคะ ให้เก็บรักษาพลังงานดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเมื่อคุณเก็บรักษาพลังงานดีๆแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย อีกนานไหมถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ส่งจิตมานะคะ เดี๋ยวเราจะจับไพ่พร้อมกันนะคะ อืม ใบแรกได้เป็น The Sun อีกแล้ว ขึ้นมาสองใบเลยอะ โหดีมากๆ สุดยอดเลย ว้าว Ace of Pentacles โอ้โห ใครที่อธิษฐานเรื่องอะไรไว้ อือหือ Three of Pentacles ว้าว แล้วก็กัมมะ ใครอธิษฐานเรื่องอะไรไว้เอ่ย The Sun ขึ้นมาเบิ้ลสองใบเลยนะ ไม่ไม่รู้แหละว่าคุณอธิษฐานเรื่องอะไรที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จนะคะหนึ่งคือตัวคุณน่ะรักษาพลังงานดีๆไว้กับตัวเองด้วย อะไรที่มันไม่ดีคุณก็รู้จักที่จะปล่อยวาง อะไรที่เป็นข้อเสียของคุณ คุณก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เนี่ยคือสิ่งที่คุณจะได้รับก็คืออะไร คือความสำเร็จนะ ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานเรื่องอะไร เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวหรืออะไรต่างๆก็ตามนะ สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามเลยนะคะ แล้วมาดูนะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ การลงทุนหรือว่าความรักความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะโดดเด่นนะ เรื่องการเงินนะคะ ก็ แล้วก็ Three Three of Pentacles ด้วย เพราะฉะนั้นการเงินไม่ได้มาทางเดียวนะ รายได้ของคุณไม่ได้มาทางเดียวนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะ จะมีลู่ทางใหม่ๆ มีหาการหารายได้อะไรหลากหลายลู่ทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินของคุณนะ เป็นประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามมากๆนะคะ แล้วก็กัมมะขึ้นมาเนาะ ไพ่ก็จะบอกนั่นแหละว่าสิ่งที่คุณได้ประสบความสำเร็จนั่นคือผลแห่งความดีของคุณนะ การกระทำของคุณ ความดีของคุณนั่นแหละที่ช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ใช่ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองโดยลอยๆนะ เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ นั่นแหละคุณประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเอง อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละ ว่าการทำงานอะไรต่างๆ ให้คุณภูมิใจนะ ถ้าคุณผ่านมาด้วยตัวของคุณเองอาจจะไม่ได้มีเพื่อนหรือว่าใครที่ให้คำปรึกษาที่ดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ด้วยตัวของคุณเอง นี่คือสิ่งที่คุณทำแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานอะไรนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบนะคะว่ามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ว้าว Ace of Wands คุณเป็นคนที่ฝ่าฟันได้ด้วยตัวเองจริงๆแหละ การที่คุณ คุณประสบความสำเร็จก็คือเพราะว่าตัวของคุณเองความสามารถของคุณเองด้วย แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่เอารัดเอาเปรียบใครด้วยนะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จนี้เป็นของคุณนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ยินดีด้วยกับความสำเร็จของคุณนะคะ ต่อไปนะคะมาถึงคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ว้าว King of Wands Queen of Wands The Fool และก็ Ten of Wands เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ การการทำงานนะขึ้นมาแบบโดดเด่นมากๆเลยอะอืมถามว่างานหนักไหมโอ้โหหนักมากเลยอะทั้งแบบทั้ง King ทั้ง Queen แล้วก็ทั้ง Ten เลยอะขึ้นมาแบบแสดงว่าตอนนี้ใครที่ยังมีงานทำอยู่ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีนะคะแต่ว่างานของคุณแม้ว่าเหมือนกับโหรับหน้าที่รับภาระอะไรหนักมากเลยอะไม่รู้ว่าจะอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ต้องมีความรับผิดชอบสูงมีความเสียสละเยอะกว่าคนอื่นๆนะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณแบกรับภาระอะไรต่างๆแทบจะล้นมือเลยอะเนาะเพราะฉะนั้นการงานของคุณนะตอนนี้ขึ้นมาดีมากๆนะคะแล้วก็ไพ่อยากจะบอกนะว่างานดีแต่ว่าขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะอะไรที่เรา รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักนะคะก็พยายามที่จะออกไปคือไพ่อยากจะบอกว่า ออกไปเฮฮาร่าเริงบ้างออกไปท่องเที่ยวหรือว่าไปหาธรรมชาติสงบสงบก็ได้นะก็คือการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะคะถามว่าณตอนนี้พลังงานของคุณดีไหมดีมากค่ะดีโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะกำลังไปได้สวยเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วถ้าเกิดว่าพลังงานของคุณดีแบบนี้สิ่งที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จที่คุณอธิษฐานเอาไว้นะคะใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วหรือยังนะคะขอให้คุณส่งจิตมานะคะเดี๋ยวเราจะจับไพ่ไปด้วยกันนะคะ อืม King of Cups The Chariot ว้าว Ace of Pentacles และก็ Ace of Swords เรามาดูนะคะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะอธิษฐานเรื่องอะไรต่างๆก็ตามที่อยากจะให้ประสบความสำเร็จนะใกล้แล้วหรือยังนะเหมือนกับว่าณตอนนี้หนึ่งเดือนสองเดือนนี้นะคะอาจจะยังไม่เป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังต้องฝ่าฟันอุปสรรคอยู่นะแล้วสิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ก็คือว่าต้องเป็นตัวคุณเองเท่านั้นนะคะที่จะแก้ปัญหานี้นะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องนะคะคนอื่นก็แก้ให้เราไม่ได้เราต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคและปัญหานั้นเองเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามานะคะถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่านะคะที่จะมาทำให้คุณได้มีความรู้มีความสามารถอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะแล้วก็มีพลังงานของการเริ่มต้นนะคะใครที่เริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าเริ่มต้นงานหรือว่าแม้กระทั่งความรักนะตอนนี้มันก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นนะทุกสิ่งทุกอย่างของการเริ่มต้นย่อมมีอุปสรรคเสมอนะคะแล้วก็การเริ่มต้นนะคะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกเมื่อกี้น่ะมันเหมือนกับว่าคุณกำลังเหมือนมีภาระอะไรบางอย่างที่มันมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีความที่ต้องเสียสละมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ถามว่ามันเป็นความสุขของคุณใช่ไหม ใช่ค่ะ มันเป็นพลังงานของความสุขด้วย เหนื่อยกายนะคะ แต่ว่ามันก็มีความสุขทางใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าถามว่าแล้วจะประสบความสำเร็จภายในเร็วๆนี้ไหม ก็อาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่คุณคิดนะคะ ไปช้าๆ แต่ว่าไปช้าๆแบบงดงามนะคะ แล้วก็มั่นคงด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบที่จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ว้าว Queen of Pentacles แม้ว่าจะไปแบบช้าๆ แต่มั่นคงเมื่อกี้อย่างที่บอกนะ การเงินขึ้นมาในระดับของ Queen นะคะ ในที่สุดแล้ว ณ ตอนนี้นะคะ แน่นอนว่าการเริ่มต้นนะคะ หรือว่าการออกสตาร์ทเนี่ย มันต้องใช้แรงผลักดันที่มากนะคะ โดยเฉพาะแรงของพลังทางด้านใจด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณมีกำลังใจที่ดีนะคะ แล้วในที่สุดนะแม้ว่าจะช้านะคะ แต่ว่าก็มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรต่างๆก็ตามนะคะ คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น The Tower ว้าว Queen of Wands อืม The World และก็ Judgment เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ ณ ตอนนี้นะ ใครที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะ แต่ว่าจะโดดเด่นในเรื่องงานนะ บางคนที่ทำงานอยู่นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานกระทันหัน ใครที่เรียนอยู่ก็อาจจะมีการโยกย้ายสถานที่เรียน หรือว่าโยกย้าย สาขาเรียนหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ คือการมีจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหันเนาะ แต่ถามว่าย้ายแล้วเป็นอย่างไรบ้างก็ได้ The World เนาะ ย้ายแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอนะคะ เราไม่ต้องไปกังวลกับการเปลี่ยนแปลงมากนะคะ หลายคนกังวลว่าเปลี่ยนแล้วจะดีไหม เปลี่ยนแล้วการเริ่มต้นใหม่จะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากังวลนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้แล้วก็ย่อมส่งผลที่ดีกับคุณนะ เพราะว่ามี The World ขึ้นมานะ เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วพลังงานดีๆที่คุณสะสมเอาไว้เนี่ย จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือไม่ยังไงนะคะ ส่งจิตมานะคะ เดี๋ยวเราจะจับไพ่พร้อมกันนะคะ อืม Six of Wands อืม The Sun The Magician และก็กัมมะ เรามาดูนะคะสิ่งที่คุณอธิษฐานเอาไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆก็ตามนะคะ ทั้ง The Sun ขึ้นมาแล้วก็ The World ขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ เพราะฉะนั้นประสบความสำเร็จได้นะคะ ด้วยอะไรก็ด้วยความพยายามแล้วก็ความสามารถของคุณนะคะ เมื่อกี้อย่างที่บอกเลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันปุ๊บปั๊บนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปวิตกกังวลกับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนะ จะบอกไว้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะอะไรก็เพราะว่าการกระทำของคุณนะ ความดีแล้วก็พลังงานดีๆที่คุณสะสมมานะคะ นั่นแหละค่ะ จะผลักดันความสำเร็จให้คุณอย่างเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณนะรักษาพลังงานดีๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ The Magician ด้วยขึ้นมานะคะ แล้วก็ The Sun ด้วยนะคะ ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้อย่างที่บอกเนอะ ขอให้คุณนะคะ พัฒนาตัวเองแล้วก็หาโอกาสที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ การเรียนรู้ของคุณนะคะ จะต้องไม่หยุดพัฒนานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้ได้นะคะ แล้วก็เป็น The Sun ด้วย ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรต่างๆก็ตามนะคะ การประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ ว่าจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ว้าว King of Pentacles ประสบความสำเร็จแบบแบบกระทันหันด้วยนะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันไง นั่นแหละ ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ก็ยินดีด้วยนะคะ อะไรต่างๆก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความดีของคุณ พลังงานที่ดีของคุณนั่นแหละ จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ